หากันจั่งใดหากัน หากันเด้อ หากันหนึ่งสองจ้ำหากัน หากันเด้อ หากันจั่งใด เอาหากันกัน
ขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่จับจองต้นเสาต้นจับภาพต้น เสา
พุ่นพุ่นเบิ่งเงี่ยงพุ่น เบิ่งปลาเบิ่งปลา ปลาโอ้ยมื้อนี้พาลูก มาย่างเล่นปลา อยู่ในวัด เอ้าหาวแล้วอยากนอนบ่ อยากนอนแล้ว เป็นจั่งใดครับเลขน้องกำปั้น59ตรงกับ เลขดังวัดปู่ชีปะขาว คันผู้ใดถูก เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาบอกพร้อมนะครับผู้ใดถูกเลข ถูกหวย หลังที่โพสต์ลง YouTube ลง TikTok สงสัยสิมีคนถูกหลายอยู่ครับเลขงวดนี้ แถวเขตพิบูล แถวเขตอำเภอพิบูลรักษ์ถูกหมด อำเภอเลยครับเลขตัวนี้ เลข59ครับ รวยกันถ้วนหน้าเลย ถูกกันทุกคน นอนบ่ นอนนอน นอนเด้อเออหลับแล้ว หลับแล้ว หลับจั่งใดหลับจั่งใด หึหลับจั่งใด เออหลับแล้วครับ <laughs> อิหยังยุงกัดบ่ โอ้ยยุงยุงยุง
เวลาเนื่องจากในงานบุญมีพิธีกรหลายคน
เอ้
แนวเสียงงานนะครับให้แก่พี่น้องเขาได้สังเกต
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนี่บ๊ายบายจุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บ